สวัสดีครับพบกับผมโหน่งนะครับสายอนุรักษ์พระสมเด็จเช่นเคยนะครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมพิมพ์ฐานแซมกันบ้างนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ดูความเป็นมิติความคมชัดลึกนะครับสู่สมเด็จพระระฆังนะครับเนื้อพระเขาจะใสนะครับจะใสนะครับเพราะว่าทำจากปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับชมความเป็นธรรมชาตินะครับสวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเราก็มาชมองค์นี้กันก่อนแบบนี้กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูเนื้อชัดๆนะครับดูความใสของเนื้อพระนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูความใสของเนื้อพระกันนะครับ เห็นไหมครับพอเรามาส่องแบบนี้ปั๊บนะครับไปกล้องพันหกร้อยเอ็กนะครับเราก็จะเห็น ผงพุทธคุณต่างๆนะครับรวมถึงคราบความเอ่อคราบของแคลไซต์นะครับร่องรอยการยุบกันยับกันย่นนะครับ จะค่อนข้างชัดเจนนะครับชมนะครับเนี่ยครับแคลไซต์นะครับการทับถมของแคลไซต์นะครับเป็นชั้นๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ก็เป็นหูใบสีนะครับแล้วก็ดูการทับถมเราเห็นการทับถมของแคลไซต์ได้อย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงนะครับซอกแขนนะครับ หน้าอกนะครับเห็นไหมครับ เป็นธรรมชาตินะครับสวยงามมากนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ครับเส้นซุ้มการขมวดตัวการหดตัวนะครับ นะครับผมแล้วก็ดูการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับของ แล้วก็ดูเส้นเส้นสารแซมนะครับเส้นแซมนะครับเส้นเล็กๆครับใต้ฐานเห็นไหมครับที่นั่งขัดสมาธิและรวมถึงใต้ฐานนะครับ ชมแคลไซต์นะครับชมความเป็นธรรมชาติของแคลไซต์ด้วยนะครับนี่นะครับก็พยายามจะปรับให้ดูชัดๆนะครับนี่นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับความคมชัดลึกนะครับ สู่สมเด็จพระระฆังนะครับเวลาเราเอียงก็จะเจอมิตินะครับเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับสวยงามมากนะครับองค์นี้นะครับแปลเป็นธรรมชาตินะครับเราศึกษาเนื้อหามวลสารศึกษาพิมพ์นะครับ นี่นะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับดูการทับถมของแคลไซต์นะครับและดูความใสของเนื้อพระนะครับจะค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับเส้นเส้นแซมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ พอเอียงมาเราก็จะเห็นความคมชัดนะครับแต่ละชั้นนะครับฐานสิงห์นะครับ ฐานชั้นล่างนะครับทึบนะครับ ร่องรอยการยุบกันยับกันย่นนะครับเป็นธรรมชาติมากนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ดูหน้านะครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็รวมถึง ด้านหลังนะครับเราก็จะไปดูด้านหลัง นี่นะครับด้านหลังความเป็นธรรมชาตินะครับ จะมีรอยหนอนด้นหรือรอยปูต่ายนะครับจะค่อนข้างชัดเจนนะครับเรารวมถึงคราบลักแล้วก็รวมถึงผงพุทธคุณต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เราเห็นนะครับถ้าเรายิ่งเจาะเข้าไปลึกนะครับเรายิ่งขยายยิ่งซูมเข้าไปลึกกว่านี้นะครับ เราก็จะเห็น มวลสารเห็นเนื้อหามวลสารจะชัดเจนมากกว่านี้นะครับจากเม็ดเล็กๆเหมือนปลายเข็มนะครับก็จะเห็นเม็ดใหญ่นะครับจะเห็นชัดนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็ ให้ดูประมาณนี้นะครับพอสังเขปนะครับถ้าผมส่องเองนะครับผมจะซูมเจาะเข้าไปลึกกว่านี้นะครับเพื่อให้เห็นเนื้อพระแท้ๆที่อยู่ข้างในนะครับ สายอนุรักษ์ศึกษานะครับควรจะใช้กล้องที่มีความละเอียดสูงนะครับนะครับเราก็จะมาพิจารณาเนื้อหาและมวลสารได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่นะครับ